อย่างเช่นเกษตรกรสวนส้มในจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เขาบอกว่าราคาปุ๋ยที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว ก็ทำให้มีการแบกรับต้นทุนอย่างหนักครับ ที่พอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือพยายามที่จะไปซื้อปุ๋ยในราคาปัจจุบัน เพื่อเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงนี้ไปก่อนครับ สวนส้มหลายแห่งในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เขาบอกว่าต้องไปซื้อปุ๋ยแล้วก็เคมีภัณฑ์เก็บสต็อกเอาไว้นะครับ ให้เพียงพออย่างน้อย สี่ เดือนหลังจากนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทราบข่าวว่าราคาปุ๋ยและเคมีภัณฑ์จะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว นี่จึงเป็นการเตรียมความพร้อมของชาวสวนหลายแห่งเพื่อลดต้นทุนครับ เกษตรกรสวนส้มบางส่วนบอกว่าปัจจุบันราคาปุ๋ยยูเรียแพงขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ จากเดิมราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท แต่ขณะนี้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไปแล้ว เช่นเดียวกับราคาของเคมีภัณฑ์อย่างเช่นสารกำจัดศัตรูพืชนี่ก็สูงขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ทำให้เกษตรกรสวนส้มหลายคนเขาต้องแบกรับภาระต้นทุนสูง บางคนล้มเลิกกิจการปลูกส้มไปแล้ว จึงอยากให้ภาครัฐเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้เร่งด่วนครับ
จริงๆเราอยากได้ ทางรัฐเข้ามาดูแลในเรื่องของของต้นทุนนะครับในเรื่องปุ๋ยว่าเอ๊ะทำไมราคามันกระโดดมาขนาดนี้จากจากจากเดิมเนี่ยกระสอบหนึ่งไม่ถึงพันขึ้นมาเป็นพันห้าพันหกซึ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น ครับความคุ้มทุนของคนสวน ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น
และไม่เพียงแต่เกษตรกรสวนส้มเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ชาวนาก็เป็นอีกอาชีพที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก และต้องปรับตัวเช่นกัน ตอนนี้บางส่วนบอกว่าไม่จ้างแรงงานอื่นครับ เพราะว่าปัจจุบันค่าแรงก็สูงถึงวันละกว่า สามร้อย บาท และเลือกนำปุ๋ยเคมีสูตรใกล้เคียงกับปุ๋ยสูตรหลักที่มีราคาถูกมาผสมไปก่อน เป็นการบำรุงต้นข้าว แม้จะรู้ดีว่าผลผลิตมันอาจจะลดลง แต่ก็จำยอม เพราะว่าเป็นวิธีที่จะช่วยลดต้นทุนการปลูกข้าว หนึ่งร้อย ไร่ไม่ให้เกิน หนึ่งแสน บาทได้ครับ
ต้องหันกลับมาใช้ปุ๋ยถูกๆเนาะ ปุ๋ยถูกกว่าที่เราเคยใช้หน่อยนึง เราก็จะดูว่าปุ๋ยอันไหนถูกแล้วก็จะเปลี่ยนอันนั้นไปเป็นไปใช้ไอ้ปุ๋ยถูกๆแล้วก็กลับเปลี่ยนมาว่าใช้น้อยลง ใช้น้อยลง ลดปริมาณลดต้นต้นทุนลงมาหน่อย แต่เน้นให้ของทุกอย่างเนี่ย เราต้องทำเองหมดอะ จ้างก็มันก็จะไม่เหลืออะไร ทำไหวก็ทำกันไปต่อ <laughs> ถ้าทำไม่ไหวก็ต้องจ้างเลย
จากการสำรวจก็พบว่าปุ๋ยและสารเคมีเกษตรมีราคาสูงขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ อันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่และทางภาคเหนือนะครับ อย่างปุ๋ยยูเรียปรับราคาจากกระสอบละ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่ปัจจุบันสวนส้มมีต้นทุนอยู่ไร่ละประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ส่วนการทำนาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อหนึ่งไร่ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงครับ